เจอกันคลิปที่สองนะครับนักเรียนวันนี้กุญแจฟาบ้างนะครับ กุญแจเมื่อกี้กุญแจซอนนะครับเราก็จะใช้ในการบรรเลงเพลงทั่วๆไปนะครับที่มีเสียงปกตินะครับ แต่ถ้ากุญแจฟานะครับก็จะใช้ นะ โดยโน้ตที่มีเสียงต่ำๆนะครับเล่นดนตรีที่มีเสียงต่ำๆนะ นะครับ เป็นพวกเบสอย่างนี้นะครับ กลองดำอย่างนี้นะครับ ใช้เสียงต่ำๆนะฉะนั้นเมื่อกี้ที่เราที่เราเรียนกุญแจซอนนะครับหัวกุญแจซอนอยู่เส้นที่สองใช่ไหม อันนี้ อ่าจากนั้นเมื่อกี้กุญแจซอนหัวเส้นที่สองก็คือเสียงซอนหมดเลยนะครับแต่พอนี้พอเปลี่ยนมาเป็นกุญแจฟา นะครับกุญแจฟาก็คือเสียงของเขาเนี่ยนะครับก็จะอยู่เส้นที่ค่าเส้นที่สี่เนี่ยนะครับ ฉะนั้นเราก็จะต้องเอากุญเอาเสียงฟาเนี่ยเป็นหลักนะครับอ่าเสียงฟาเป็นหลักเราก็ต้องโน้ตเดินไปปกตินะครับ อ่าบนเสียงฟาก็คือเสียงลาใช่ไหมเนี่ยครับส่วนอ่าอ่าเสียงฟาก็ลา นะครับส่วนใต้นะครับ ส่วนใต้เสียงเสียง ใต้เสียงฟานะครับอ่าก็เป็นเสียงมีนะนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับอ่า ตรงนี้มีนะครับมีนะครับมี ไม่ก็เห็น นะครับเนี่ยนะครับอยู่ระหว่าง ระหว่างเส้นที่สามกับเส้นที่สี่นะครับอ่าเสียงมีนะครับ ระหว่างเส้นสามเส้นสี่เสียงมีนะครับ อ่าทีนี้ เนี่ยครับตัวมีนะนะครับ แล้วพออยู่คาบเส้นที่สามก็เสียงเรนะครับนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับนักเรียนก็ทำความเข้าใจนะครับเอากุญแจซอนก่อนนะกุญแจเสียงฟานะครับอ่า โน้ตที่ใช้เสียงต่ำนะครับ อ่าครูก็ยังไม่เน้นเท่าไหร่นะครับเน้นกุญแจซอนก่อนนะ ทีนี้บันไดเสียงว่างนะครับบันไดเสียงเนี่ย บันไดบันไดเสียงทั่วไปนะครับที่เราเล่นดนตรีกันก็คือบันไดเสียง major นะครับบันไดเสียง major เนี่ยก็จะมีโน้ต เจ็ดตัวใช่ไหมครับอ่าปกติที่เล่นกันก็คือ โดเรมีฟาซอลลาทีนะครับ บันไดเสียง major ก็คือบันไดเสียงทั่วๆไปนะครับมีโดเรมีฟาซอลลาที ก็อีกตัวเสียงโดนะครับโน้ตเจ็ดตัวแปดเสียงนะโดเรมีฟาโดเรมีฟาซอลลาที โด โน้ต เจ็ด ตัวแปดเสียงนะครับ โดยทั่วไปนี่ก็คือบันไดเสียง major นะ อ่ะครับต่อไป ตัวหยุดนะครับตัวหยุดนี่ก็คือใช้ เป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เสียงเงียบไปชั่วนะครับ เป็น สัญลักษณ์ที่ทำให้เสียงเงียบ หรือว่าหยุดชั่วครู่นะครับแต่จังหวะยังคงดำเนินไปตลอดนะครับ ตัวหยุดจะเขียนเหมือนบรรทัด ตัวหยุดจะเขียนบนบรรทัดห้าเส้นเหมือนตัวโน้ตนะครับแต่ว่าตัวหยุดเนี่ยจะทำให้เสียงเนี่ย พอเราเห็นตัวหยุดตัวนี้นะครับเพลงก็ ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเราเห็นตัวหยุดตัวเนี้ยตัวกลมนะครับก็คือ เว้นไปสี่ สี่จังหวะนะครับ เว้นหยุดเงียบไปสี่จังหวะนะครับเช่นบรรเลงมาเรื่อยๆ พอเห็นตัวหยุดตัวนี้นะครับก็หยุด บรรเลงไปสี่จังหวะ เป็นโน้ตตัวกลมนะครับอันนี้เรียกว่าตัวหยุดตัวกลมนะครับหรือว่าตัวหยุดตัวขาวตัวหยุดตัวขาวก็มีค่าสองจังหวะนะก็เห็นตัวหยุดตัวขาวแบบนี้นะครับอยู่บนบรรทัด ที่สามเนี่ยนะครับเราก็หยุดไปหยุดเล่นไปสองจังหวะนะครับ ตัวกระเบ็ดหนึ่งชั้นเหมือน ตัวกระเบ็ดตัวดำเออตัวดำเหมือนกันนะครับตัวดำ หยุดตัวหยุดตัวดำพอเราเห็นตัวสัญลักษณ์ตัวตัวตัวนี้ใช่ไหมเราก็หยุด หยุดบรรเลงนะครับหนึ่งจังหวะนะครับ แต่ว่าดนตรีก็ยังดำเนินตำนองไปปกตินะนะครับแต่ว่าบางเครื่องดนตรีก็ต้อง อ่าหยุดเล่นนะครับเมื่อเห็นตัวนี้ก็หยุดเล่นนะครับหรือว่าเป็นตัวกระเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับก็ก็หยุด ครึ่งจังหวะนะครับอ่า ทีนี้เรามาดูในเส้น กั้นห้องบ้างนะครับ เส้นกั้นห้องนะอยู่บนบรรทัดห้าเส้นนะครับ นี่คือเส้นกั้นห้องนะครับมีขีดเดียวไว้นะครับ เส้นกั้นห้องมีขีดเดียว ทีนี้เส้นจบเพลงมีสองขีดนะครับ เล่นเล่นเล่นไปนะครับถ้าจะจบเพลงก็จะมีอยู่ข้างข้างหลังข้างหลังบรรทัดนะครับมีสองขีดแบบนี้นะครับ นี่คือเส้นจบเพลงนะครับ ทีนี้เรามาดูในการอ่านโน้ตนะครับ อ่านโน้ต อ่านเพลงสากลนะครับ มาดูนะครับ นี่เรามาดูก่อนว่าตัว สี่ สี่เนี่ยนะครับคืออะไร นะครับ ตัวสี่ สี่นี่คืออะไรนะครับสี่ตัวบนนะครับ ก็คือในหนึ่งห้องเนี่ยนะครับจะต้องมีโน้ต มีจังหวะสี่จังหวะนะครับ ในหนึ่งห้องนี้จะต้องมีสี่จังหวะนะ นะครับ เรามาดูว่าอ่าเนี่ยตัวนี้นะครับห้องนี้มีสี่จังหวะไหม อ่าสี่จังหวะเพราะว่าตัวดำมีค่าเท่ากับตัวละหนึ่งจังหวะ อ่าตัวดำในนี้มีอยู่สี่ตัวก็คือสี่จังหวะครบสี่ครบสี่จังหวะนะครับ เราดูช่องที่สองห้องที่สองบ้างอ่า นะครับอ่า อ่าสี่สี่ตัวบนนี้ก็คือในหนึ่งห้องต้องมีสี่จังหวะ มาดูห้องที่สองที่มีครบไหมสี่จังหวะหนึ่งสองอ่าตัวขาวสองจังหวะหนึ่งสองสามสี่เอาครบนะครับอ่า ให้นักเรียนเข้าใจว่าในแต่ละห้องนะครับจะต้องมีสี่จังหวะนะครับโดยแทนตัว จังหวะไว้ข้างบนนี้นะครับ บางทีก็จะเป็นสองสี่ถ้าเป็นสองสี่ก็หมายถึงว่าห้องหนึ่งต้องมีโน้ต สองจังหวะนะครับ อาจจะมีตัวดำแค่สองตัวนะครับนี่เขาเรียกว่าสองจังหวะครบแต่ตัวนี้สี่จังหวะหมายถึงว่าใช้ตัวดำสี่ตัวก็คือสี่จังหวะถูกต้องนะครับ ส่วนสี่ตัวล่างนี่หมายถึงว่าไอ้แทนตัวดำมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะนะครับอ่าสี่ตัวล่างนี่ก็คือแทนตัวดำนะครับว่า อ่า แทนตัวดำว่าไอ้มีค่าเป็น เป็น หนึ่งจังหวะนะครับตัวดำมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะนะสี่ตัวนี้นะ ความหมายของเขาก็คือตัวดำมีค่าหนึ่งจังหวะนะครับ อ่าทีนี้เราเรามาฝึกอ่านโน้ตซิครับมีอะไรบ้าง อ่าดูซิอ่านี้อยู่เส้นน้อยก็คือตัวโดนะครับบอกแล้วว่า ถ้าขีดอยู่เส้นน้อยนี่ก็คือตัวโดเห็นไหมครับ โด อ่าแล้วก็นี่คืออันนี้เป็นกุญแจซอนใช่ไหมอันนี้คือเสียงซอน อยู่คาบเส้นที่สองเสียงซอน ตัดจากเสียงซอนข้างบนก็คือเสียงลานะครับ นี่ซอนนะครับอ่า ใต้เสียงซอนก็เสียงฟาฟาคาบเส้นที่หนึ่งก็เสียงมี มีนะครับดูซีโน้ตมีอะไรบ้าง โดโดซอนซอนลาลาซอน จังหวะใช่ไหม ห้องละหนึ่งจังหวะนะครับ ห้องละ สี่นะครับมีห้องละสี่จังหวะนะครับแต่ว่าแทนตัวดำด้วยหนึ่งจังหวะฉะนั้นกลบทุกตัวโน้ตครับดูนะ โดโดซอนซอนลาลาซอน ฟาฟามีมีเรเรโด ซอนซอนฟาฟามีมีเร ซอนซอนฟาฟามีมีเร โดโดซอนซอนลาล ลาซอน ฟาฟามีมีเรเรโด นะครับ นี่คือการอ่านโน้ตนะครับ โน้ตเพลงสากลนะครับอย่าลืมว่าสี่ตัวบนก็คือในหนึ่งห้องต้องมีโน้ต สี่จังหวะนะครับ สี่ตัวล่างก็คือแทนตัวดำมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะนะครับการปลบจังหวะหมายถึงว่าปลบทุกตัวใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ย นะครับข้างบนห้องละ สี่จังหวะนะครับข้างล่างโน้ตตัวดำแทนหนึ่งจังหวะนะครับ สี่แทนโน้ตตัวดำนะครับตัวนี้นะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำนะครับ แบบฝึกนะครับใน ในคลิปที่สี่นะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ